เจ็ดวิธีง่ายๆที่จะช่วยให้ชีวิตเราสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น จริงอยู่นะครับว่าโลกนี้มันไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบ แต่เราสามารถสมบูรณ์แบบได้ในแบบของเราเองทำยังไงมาดูกันเลยครับหนึ่งครับ อย่ารอช่วงเวลาที่เหมาะสมแล้วเราค่อยทำตามความฝัน เพราะเวลามันไม่เคยรอใครสองครับ หยุดคิดว่าตัวเองโชคร้าย แล้วก็คอยแต่จะเรียกร้อง ทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเราทั้งนั้นครับสาม หยุดอาการเสียใจตลอดเวลา หรือเอาแต่รู้สึกแย่กับตัวเอง move on ได้แล้วครับสี่ครับ อย่าอยู่กับงานที่ไม่ชอบทำแล้วคิดว่าไม่เป็นไรไปตลอดชีวิต หางานที่รัก หางานที่ชอบ หางานที่ถนัดแล้วลงมือซะห้าครับ หยุดฝืนอยู่กับคนที่คุณไม่ชอบ เพราะมันไม่ใช่เรื่องจำเป็นเลย และถ้าเป็นแบบนั้นชีวิตเราจะเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ คิดครับหกครับ อย่าอยู่กับคนที่ไม่เคยทนุถนอมและไม่เห็นคุณค่าของเราเลย อยู่ไปก็ทุกข์ใจเปล่าๆเจ็ดหยุดหวังผลหรือคิดว่าจะต้องได้สิ่งตอบแทนกลับมาเสมอ คุณจะยิ่งได้ถ้าเราไม่คาดหวังอะไรเลย ชีวิตเราอาจจะไม่สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่เราสามารถสมบูรณ์แบบได้ในแบบของเราเอง